นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพลาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพรังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม นะชาลีติ ฉิมพาลีติจะมหาเถโร สุวัณณมามา โภชนะมามา วัตถุวัฏฐามามา พราพลังมามา โภคะมามา มหาลาโภมามา สัพเพชนา พหุชนา ภวันตุเม